ตลาดนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ก็ได้มาดูเรื่องของที่คุณป้านะฮะได้ป่วยเป็นโรคเบาหวาน แล้วก็มีอาการอย่างนี้มากี่เดือนแล้วครับ
มาประมาณสี่เดือนแล้วจ้ะ
สี่เดือนแล้ว ตอนนี้สรุปแล้วว่าใช้ลงไปทั้งหมดแล้วกี่ขวดแล้วฮะ
จ้ะ ใช้ไปทั้งหมดนี่ประแปดขวดจ้ะ
แปดแล้วบอก เป็นขวดนี้เป็นขวดที่แปดละ
จ้ะขวดที่แปด
ขวดที่แปดแต่แผลนี้นะฮะดูแล้วประมาณเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ละยังเหลืออยู่นิดเดียวนะฮะอยู่นิดด้านเท้าตรงนี้หมดแล้วนะฮะเป็นไงฮะดีใจไหม
จ้ะ นี่ใส่เลย ดีใจค่ะ
ได้ชีวิตใหม่เลยเนาะแบบนี้ถือว่าได้ชีวิตใหม่เลย
จ้าได้ชีวิตใหม่เลยจ้าลูกเขาก็ดีใจ
หลายคนจริงๆแล้วหมอบอกว่าต้องตัดขาอย่างเดียวแต่วันนี้ไม่ต้องตัดขา
จ้า จ้าจ้าเป็น แน่นอน แล้วเขาก็ไปไปแปลก
ไม่กี่วันเดี๋ยวคงเดินไปเที่ยวแล้วอย่างนี้นะไปเที่ยวแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวนี้จะเดินไปแล้วนี่เพื่อนโทรไปนี่ไปบ้านเพื่อนว่ามีแขกจะมาก็จะก็มานี่กับพอดีก็มาเลย
เหรอ อืมนะฮะ ครับ ก็ก็ก็ตรงอย่างนี้นะฮะถือว่าเอโดซีนี้สามารถที่ช่วยได้จริงๆนะครับก็ขอให้ป้าทองใบลองฝากไว้ให้กับหลายๆคนที่มีอาการอย่างนี้ว่าให้ให้สร้างความมั่นใจป้าทองใบลองบอกเขานิดนึงครับเรื่องของเอโดซี
อืม จ้า จ้าจ้า จ้า จ้า